ยินดีต้อนรับสู่ตำบลเขาไพร อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง องค์การบริหารส่วนตำบลเขาไพร ตั้งอยู่ที่ หนึ่งสามสี่ หมู่ สอง ตำบลเขาไพร อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง อาณาเขตมีดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลหนองบัว อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง ทิศใต้ติดต่อกับตำบลหนองปรือ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลคลองปาง อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง ตำบลเขาไพร ประกอบด้วยหมู่บ้านดังนี้ หมู่หนึ่งบ้านลำช้าง หมู่สองบ้านโหลท่อม หมู่สามบ้านศาลาหลวงด้วง หมู่สี่บ้านทอนเหรียญ และหมู่ที่ห้าบ้านควนไตรตอก และมีแม่น้ำสองสายที่สำคัญคือ คลองไพร คลองโกง และมีเทือกเขาที่สำคัญคือ เทือกเขาบรรทัด และตำบลเขาไพรมีเนื้อที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่ ลักษณะภูมิอากาศ อุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงฤดูร้อน ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ฤดูหนาว ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และฤดูฝนประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปี ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียส และมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญคือทุ่งหญ้าซาฟารี